เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Zontes สามห้าศูนย์ อี และ Zontes สามห้าศูนย์ ดี ผมได้ทำคลิปเฝ้าติดตามสถานการณ์ของค่ายรถ Zontes มาโดยตลอดนะครับ โดยวันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Zontes ก็ได้ประกาศขายรถทั้งสองรุ่นนี้ในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยพร้อมเปิดราคานะครับ ราคาเนี่ยมาแบบสุดช็อกจริงๆนะครับ ก็เอาอย่าง สามห้าศูนย์ อี ก่อนนะ สามห้าศูนย์ อี เขาให้ราคาพิเศษช่วงเปิดตัวในราคาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จากปกติ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ สำหรับคนที่ซื้อในช่วงเปิดตัวนะครับ ส่วน สามห้าศูนย์ ดี ก็ราคาช็อกเหมือนกันอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท จากปกติ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็เฉพาะช่วงแรกเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้ชมที่สนใจค่ายนี้จะซื้อรถได้ในราคาที่สุดช็อกนี้ แต่ถ้าเลยกรกฎาไปแล้วก็ต้องมาดูกันอีกทีนะว่าทาง Zontes จะต่อไปอีกหรือเปล่า หรือจะขายในราคาปกติ อันนี้ผมก็ว่าคงจะดูที่ยอดขายด้วย สำหรับงานเปิดตัว Zontes ในวันนี้นะครับ ผมก็ได้มีวิดีโอแนะนำเจ้าตัวรถของ Big Scooter ของค่ายทั้งสองรุ่นนะครับ พร้อมสเปคทุกอย่างเลย อยากให้เพื่อนๆมารับชมพร้อมกันนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันหลังจากที่ชมวิดีโอเปิดตัวของรถทั้งสองตัวนี้นะครับ
Support Urban Lifestyle ปราดเปรียวในเมืองใหญ่ ไปกับ Zontes สามห้าศูนย์ ดี ดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยวที่รองรับด้วย material และเทคโนโลยีระดับ High-End High Quality ด้วยวัสดุคุณภาพมาตรฐานคุณภาพระดับสากล ปราณีตในทุก detail จากการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมเครื่องยนต์ทรงพลังขนาด สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี มาตรฐานยูโร ไฟว์ ระบบหัวฉีด อี เอฟ ไอ จากแบรนด์สัญชาติเยอรมัน Bosch ควบคุมการขับขี่โหมดสปอร์ตและ Eco หายห่วงเรื่องความร้อนด้วยหม้อน้ำขนาดกว้างที่ออกแบบมาเพื่อเครื่องยนต์คลาส สามร้อยห้าสิบ ซีซี โดยเฉพาะ สะดวกสบายกับกุญแจ keyless คุณสมบัติกันน้ำที่ระดับ ไอ พี หกเจ็ด สามารถปลดล็อกรถได้เมื่อกุญแจอยู่ภายในระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรจากตัวรถ เชื่อมต่อกับรถของคุณได้ทุกสถานการณ์ด้วย Zontes Intelligent App ที่สามารถปลดล็อกรถแทนกุญแจได้ ระบบส่องสว่างแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ล้ำสมัย หน้าจอ ที เอฟ ที เลือกได้ สี่ รูปแบบ พร้อมเซ็นเซอร์ปรับแสงอัตโนมัติ และแชร์ภาพจากสมาร์ทโฟนได้ด้วย Carbit Light App High Safety ด้วยระบบตรวจสอบแรงดันลมยางที่ใช้ชิปนำเข้าจากเยอรมนี เพื่อการตรวจสอบที่มีความแม่นยำสูง ปลอดภัยยิ่งขึ้นกับระบบเบรก Dual Channel เอ บี เอส กับปั๊มเบรกแบบ Radial Mount จากแบรนด์เจจวนสัญชาติสเปน มาพร้อมระบบป้องกันการลื่นไถล Traction Control มอบความปลอดภัยที่ดียิ่งขึ้นสำหรับผู้ขับขี่ มั่นใจเมื่อต้องจอดรถชั่วคราวบนทางลาดกับระบบมือเบรก เสริมความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น ชิวหน้าปรับระดับได้ขณะขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้า ถังน้ำมันขนาดใหญ่ สิบสอง ลิตร สะดวกสบายด้วยช่องเก็บของที่มีมาให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา และให้ความสะดวกที่มากกว่าด้วยพอร์ตชาร์จเร็วแบบพอร์ตคู่ Type A และ Type C เบาะนั่งกว้างให้ท่านั่งสบายในทุกการเดินทาง ดีไซน์ตอบโจทย์การใช้งานกับพื้นที่วางเท้าที่เว้าหลบช่วงขา ให้สามารถวางเท้าถึงพื้นได้อย่างมั่นใจ พักเท้าคนซ้อนแบบกดเปิด มาพร้อมยางรองกันลื่น ให้ Zontes support คุณในทุกการขับขี่ Zontes สามห้าศูนย์ ดี
Zontes สามร้อยห้าสิบ E สุดยอดนวัตกรรมล้ำสมัยที่ support ทุกไลฟ์สไตล์การเดินทาง ดีไซน์ลงตัวที่รองรับด้วย material และเทคโนโลยีระดับ High-End High Quality ด้วยวัสดุคุณภาพ มาตรฐานคุณภาพระดับสากล ปราณีตในทุก detail จากการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมเครื่องยนต์แรงสุดในคลาส ขนาด สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี มาตรฐาน Euro ห้า ระบบหัวฉีด อี เอฟ ไอ จากแบรนด์สัญชาติเยอรมัน Bosch ควบคุมการขับขี่โหมดสปอร์ตและ Eco หายห่วงเรื่องความร้อนด้วยหม้อน้ำขนาดกว้าง ที่ออกแบบมาเพื่อเครื่องยนต์คลาส สามร้อยห้าสิบ ซีซี โดยเฉพาะ สะดวกสบายกับกุญแจ Keyless คุณสมบัติกันน้ำที่ระดับ ไอ พี หกเจ็ด สามารถปลดล็อกรถได้เมื่อกุญแจอยู่ภายในระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรจากตัวรถ เชื่อมต่อกับรถของคุณได้ทุกสถานการณ์ด้วย Zontes Intelligent App ที่สามารถปลดล็อกรถแทนกุญแจได้ เดินทางสบายใจได้ทุกช่วงเวลา ด้วยระบบส่องสว่างแบบ Full แอล อี ดี หน้าจอ ที เอฟ ที เลือกได้ สี่ รูปแบบ พร้อมเซ็นเซอร์ปรับแสงอัตโนมัติ แชร์หน้าจอจากสมาร์ทโฟนได้ด้วย Carbit Ride App High Safety ด้วยระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง ที่ใช้ชิปนำเข้าจากเยอรมนี เพื่อการตรวจสอบที่มีความแม่นยำสูง ปลอดภัยยิ่งขึ้นกับระบบเบรก Dual Channel เอ บี เอส กับปั๊มเบรกแบบ Radial Mount จากแบรนด์เจจวน สัญชาติสเปน มาพร้อมระบบป้องกันการลื่นไถล Traction Control มอบความปลอดภัยที่ดียิ่งขึ้นสำหรับผู้ขับขี่ มั่นใจไม่ต้องจอดรถชั่วคราวบนทางลาด กับระบบมือเบรก เสริมความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น แฮนด์อลูมิเนียมอลลอยปรับได้ สอง ระดับ นวัตกรรมของความยืดหยุ่น ที่ช่วย support ผู้ขับขี่ในทุกสรีระ ช่วยให้การเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น กับการปรับชิวหน้าได้ขณะขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้า ถังน้ำมันขนาดใหญ่ สิบหก ลิตร ให้คุณเดินทางได้ไกลกว่า มาพร้อมช่องเก็บของขนาดใหญ่บริเวณด้านหน้า ซ้าย ขวา และให้ความสะดวกที่มากกว่าด้วยพอร์ตชาร์จเร็ว แบบพอร์ตคู่ Type A และ Type C และที่ชาร์จเร็วแบบพอร์ตเดียว เบาะนั่งกว้าง สัมผัสสบายระดับโซฟา พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระใต้เบาะขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวก Full Face ได้ สอง ใบ พร้อมติดตั้งแกนโช้คมาให้ ช่วยการเปิดและปิดสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ดีไซน์ตอบโจทย์การใช้งานกับพื้นที่วางเท้าที่เว้าหลบช่วงขา ให้สามารถวางเท้าถึงพื้นได้อย่างมั่นใจ พักเท้าคนซ้อนแบบกดเปิด มาพร้อมยางรองกันลื่น ให้ Zontes support คุณในทุกการขับขี่ Zontes สามห้าศูนย์ อี
เป็นยังไงครับเพื่อนๆ สเปคต่างๆที่ Zontes ใส่มา ผมว่าไม่ได้เป็นรองเจ้าตลาดเลยนะครับ แถมราคายังแบบสุดช็อกจริงๆนะครับ ราคามาดีมากๆ ผมอยากให้เขาต่อราคานี้ไประยะเวลาสักหนึ่งปีนะ แต่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องดูจากยอดขายของทางบริษัทเขาด้วยนะครับ แต่ราคาเนี่ยมาดีแล้วนะ สเปคที่ให้มาแบบเหลือเหลือๆมากๆเลย ผมเนี่ยเป็นคนที่ติดตามรถมอเตอร์ไซค์มาโดยตลอด ผมยอมรับเลยนะครับ งานเปิดตัวของค่ายรถต่างๆที่ผมติดตามมานะไม่เคยมีค่ายไหนทำให้ผมรู้สึกว่าเออมาบุกตลาดแล้วจะเปิดราคาแบบบุกจริงๆอ่ะ ซึ่งครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่แบบได้ใจมากๆนะครับ คือเปิดราคามาดีมากๆจริงๆนะ มันแบบเป็นใครกำลังมองหารถอยู่ผมมั่นใจเลยครับว่าคนที่กำลังเล็งคลาสสามร้อยอยู่ ยังไงต้องมีตัวเลือกของเจ้าสองรุ่น Big Scooter สองรุ่นนี้เข้าไว้ในใจแน่นอน เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ โดย Zontes สามห้าศูนย์ อี เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สี่ สีนะครับ โดยจะมีสีเทาอ่อน และสีเทาเข้ม และสีดำ และก็สีแดงนะ จะมีทั้งหมด สี่ สีนะครับ ก็เป็นการเปิดตัวพร้อม สี่ สีนะครับ ส่วน Zontes สามห้าศูนย์ ดี จะเปิดตัวทั้งหมด สาม สี จะมีให้เลือก สาม สี จะมีสีดำ สีเทาอ่อน และสีเขียวนะ วัยรุ่นยุคใหม่ก็อาจจะชอบนะครับ สีเขียวเหนียวซับนะ ก็รูปร่างหน้าตาของทั้งสองตัวเขาก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละรุ่นอยู่แล้วนะครับ มีความสวย มีความปราดเปรียว มีความเฉียบคมในแต่ละรุ่นอยู่แล้ว เดี๋ยวตัวรถถ้าผมไปเจอที่ศูนย์ผมจะไปถ่ายตัวจริงอีกทีนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามช่องผมด้วยนะครับ ผมจะพยายามมาอัปเดต เดี๋ยวถ้าได้ลอง test drive ด้วยก็จะไปลองด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงมาพูดคุยกันต่อที่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนะครับ วิดีโอที่ผมทำก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจสักนิดนึงนะครับ ผมก็จะพยายามมาอัปเดตเกี่ยวกับแวดวงมอเตอร์ไซค์นะครับ จะพยายามมาอัปเดตให้เร็วที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ